ปล่อยเลยครับมา
เสียวจริงๆ เนาะยิ้มยิ้มหน่อย
ฮัลโหล PLUTO
PLUTO เปิดตา
ลืมไปว่ามัน
ตาโตๆเลย
ลงล่าง ว่าทำไมมันขึ้นไม่ได้
PLUTO
PLUTO
ได้ไหม
เนี่ยลืมตามแล้ว
เออ กี่องศาแล้ว
เนี่ยลืมตามแล้ว
เออ
หนึ่งสองสาม ไหนไม่ถ่ายอ่ะ
กดที่หน้าจอเลยเอามือกดที่หน้าจออีกข้าง
เอา หนึ่ง
นี่เหรอ
เออ
นี่มันกระพริบแล้วตั้งเวลาอยู่
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่มันในนี่อ่ะ
วิดีโอ
เมมกระพริบอยู่คืออะไรเต็มเอาวิดีโอ มันไปถ่ายวิดีโอ กดอะไรอะ
PLUTO เปิดตาไว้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 
มันไปถ่ายวิดีโออยู่นะเวลาเครื่อง
ก็ไปกด